Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียด <laughs> โอเคนะผมสำหรับ อี พี นี้ตามที่อ่ามีน้องคนหนึ่งนะครับ หรือว่าหลายคนหรือว่า เออนั่นแหละคนหนึ่งนะครับ บอกให้ขอพี่นะครับ ขอบังเอียดนะครับเขาบอกว่าเขาติดตามบังเอียดมานานแล้วครับผม แต่ไม่เคยเห็นบังเอียดเตะหยอดเลยนะครับผมเตะหยอดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะจัดให้น้องเขานะครับผม แต่ว่าบังเอียดก็ไม่มั่นใจว่าบังเอียดจะเตะหยอดได้ไหมนะเพราะว่าถ้าลูกมาแบบฮามามดิกดิก บังเอียดก็อยากจะซับให้แดงแตกเลยนะผม ออกมาทำไมครับมาทำไมอยากเจออยากอยากจะรีควายใช่ไหมอยากจะรีควายใช่ไหม
ได้
ใช่ใช่บังเอียดโอเคนะครับผม
จัดให้
เดี๋ยว บังเอียด จะแอบเตะหยอดนะครับแต่อย่าบอกให้เขาได้ยินเดี๋ยวเขารู้หมดนะครับโอเค เดี๋ยวเราตามไปชมในสนามเลย
ฮะ
แต่ต้องมาได้ด้วยเนาะจากจากเก้าหนึ่งจากแปดหนึ่ง
อืม ได้ตรงแปด
แปด
เก้า
ได้มาเก้าเออเก้าที่เจ้โอ้ย้อนหลังเนาะเก้าที่มา
เฮ้ยเกาลาวบอน
ฟ้า
มาบอลเน็ตหยอดมันเนียนเตะมากันเลย
บอนเกาลาว
เอียด
เฮ้ย
มันไม่รู้ทีไง
ร้อยแล้ว
ลูกคอแตกว่าเรา
ติดเน็ตก่อนเลยเน็ตย้อนนะ
เอาหนึ่งกับ
ไปมาแล้วเช้า
ลงลงลง อีกนี่ไปเช็ค อีกไปเช็ค
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ ไปบ้านไหน
หนังก็แล้วเออ
นี่ทำได้กลางเองพี่ทำได้กลางเอง
เนี่ย
เอามา
มาให้เชือกไป
พอดี
แหล่แหล่โอ้ย
นี่ก็ได้นิด
มา
พอดีทองตืด
ฮะ
ทองทองตืด
เกี่ยวเร็ว
โอ้หลาแม่น
แม่นแม่นแม่นลูกก็เล่นออกก่อนเนาะ มึงอะไรเหยียบ นั่นได้ไปมึงอะไรเหยียบ
มาไหนมาหนู กี่หน่วยอ่ะ
เนี่ยเชือกไปแม่รักดี
เฮ้ย ได้มาป่านนี้อะน้อง
อ่ะ มาเร็ว
ดับเค้กแล้ว
จริงอ่ะ โอ้ยอ่ะอ่ะมันไปลงอ่ะมันไปลง
เออออกไอ้ออกออกออก
เอาเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ออก ออกออกสามกูลงเลย
โอ้ย
อ่ะ
เออเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ลงเลย ไอ้ไรอ่ะ
เปลี่ยนได้ ฉันไปต้องลูกกอกอารมณ์แล้วเปลี่ยนได้
อะไรแล้ว ลูกเรื่องนี้โยว่าเปิดลงไปเรื่อยเลย
มาเลย
มา
มาเลยมาเลย
จงลงไปเรื่อยเรื่อยเจือ
ไอ้บังรับเร็ว
ไม่มีใครหนามันยังหวะนี่รอบไป เนี่ยมาก่อนวันเดียวนี่มึงหลบไม่ได้อยู่
ฮะ
เฮ้ยมังยักษ์เจอ อ๋อ อะไรวะตะเกียบ แล้วต่ำมังเลย
ว้าว
โอ้ยโอ้ยได้เลย
มึงในช่วงได้มึงรู้ใจ
เออบังมุตันไว้นะ
บังเอียด บังเอียดกำลังจะตีแล้วตีแล้ว ว้าว ว้าว ว้าวถูกเดียวถูกเดียวถูกรับได้ แม่นจริงครับโอ้
เด็กอย่ารู้ว่าคนหูซัก
มาบ่ยอดนั่นกี่ตำแหน่งได้ไหมน้องๆบ่บังเอียดหยอดลูกเกี่ยวลักเต้
อ่า
บังเอียดตียังไงอ่ะ ยายไกวไกวตรงข้ามรับได้
ไม่อยากเกี่ยวแล้วไม่อยากเกี่ยวแพ้ หัวเกือก
มาไหมบาดยอดถึงงานสับใจ
โอ้
พี่ ลง
เอาเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ฮะบอกกินด้วยเลยแพ้แล้วคุกเดียวเรา
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเอาจะเอา
ปาเนียนฮะปานวลเจ็ด
วัดเปลี่ยนตา
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกูนะ
เออ
โอ้ยยอดนี้ดูไม่ทัน
ไม่แยกนั่นเนี่ย
นั่นเกลือแต้มน้ำดีๆเลยเดี๋ยว
พลาด
ห้าแปด
ไปแล้วต้องพยายามเลยลูกคนนั้นจอจอ ทีหลังมันเลยทีหลังนี้ตกแต่นั่นเลยมันไม่เล่น ใช่ไหม หกแปด แต่ว่าเราเมื่อย หกแปดไอ้วัวเกือบ วัวเกือบกิน
โอ้ยอด
ไอ้โดนชุบเลย
ซื้อไปพร้อมไปเลยนะ
ช็อตเด็ดมัน
ซื้อไปพร้อมไปเลย อยู่มาเดียวนี่วันนี้นั่นเดี๋ยวในปวดหัว
มาในนั้นถึงไงพี่ แต่เดี๋ยวนครเล็ก
เกือบเปียก
ว้าว ต้องตาเร็ว
หลังปลา
ไกลๆกับชุดซัก ไหนบอล
ได้
อ่าในบางบางใครจะ
ยายเรา แล้ว
หัวมันก่อน
เจ็ดเจ็ด
เราบนบนมา
เออมึงก่อน
ว้าว
โลยาว
ว้าว
อ่ามันครบรอบลาบนว่าปานนั้น
จบไปก่อนอันนี้โอเดิมก่อนเดิมก่อน
อันเล็ก
เดี๋ยวอยู่คนควายกันละมันสี
อะไรเลย
ว้ายมันนั่นดิ
อายุ
มึงแน่มึงแน่ลูก
มันมีน้ำมันไม่เคยต้มเลย
น้องโม่
ยันดิ
นี่เบกตัวจริงกว่าเจ็ดแปด
ปลาบอกขึ้นแต่น้ำ
เอา
นี่เบกตัวจริงเนาะ บทด้วยบทด้วยยี่แปดเองตัวจริงนะ
ปลาลังตัวตักกันลังก็เลย
น่า
อ่า
รู้มา
ไปได้จังจังจงเข้าเลย
หนาหนากระเกลียนกัน
อุ้ยเย็นหมดเลยเหรอ
จุกไม่ได้ดู ขอเยอะน้องตั้งใจตั้งใจแล้ว
สิบแปดที่ที่ไหนล่ะอาจารย์
ฮะ
สิบแปดที่ที่ไหนนะ
ยี่สิบแปด
แปดสอง
รายการไหนสิบแปด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้น
มัน
ได้ความความเยอะจริงอะไร
ตอนป๊อปมันสิบห้า
ฮะ
สิบห้าสิบห้าสิบหกวันอาทิตย์
ฮ่าเยอะเฮ้ย
ถ้าสิบแปด
มามองท่านไม่ได้หรอก
แน่นอน
ไม่
เฮ้ยรับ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  รับมารับมา เฮ้ยรับ จงไม่ได้จงไม่ได้
ฮ่าฮ่า
ต้องเกี่ยวลูกเย็บเร็ว
ฮ่าฮ่า
ต้องเกี่ยวลูกเย็บเร็ว
ไอ้แม่เนี่ยเปิดต้นคนมาแล้ว
เออ
อาจารย์เท่าไหร่
เย็บสายเลยอ่ะ
ไอ้แม่นมาไหมอยู่อยู่แม่นมาไหม
มามาเออ
นั่นแหละแมน
เฮ้
ไม้
ย
เอา
นี่ออนแล้ว
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
คนลุดมาแล้วอ่ะ
เอาสองก่อน
เป็นออนแล้วเนาะเฮ้ยมันไปตั้งแต่ลูกเปิดลูกไอ้โจลูกนั้นด้วยแล้ว
เฮ้ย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  เอา ลองสาวนี่ฮะ
ยก
เอาแล้วไม่ทันแล้ว
ฮ่ายกว่ายกว่า
เออ
ยก
อะไรลูกเปิดมา
ยก
มั่นใจเกิน
ไป
มั่นใจลูกเปิดเกินก่อนยกว่ายก
ยกยก
ไม่ไม่ทันเลยนะ
ว่ามันได้ยกแล้วต่อตัวยกมันไม่ไปผัดไปทั่ว
เอาหนึ่งสามหนึ่งสาม
ยก
อ่าหนึ่งจ้า
อันน่ะ
เอาละเราจะได้
แรก
ว้าว
ไม่รู้ที่ว่า
เฮ้ย
แล้ว
ทำไมเอากระติกบ้องน้อยเลย
เน็ตรุ่งเดี๋ยวเน็ตรุ่ง
จะมาเล็กทุ่งมันตียาง
อาจารย์เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
สองสาม
เจ็ดตัวไหม
ครับกำลังแช่งอยู่
อย่าเปลี่ยนมาหมอมือมาหมออย่าเปลี่ยนตอนตอนปีนึงอยู่มือเดี๋ยวแต่
มันที่เป็นตัวละ เดี๋ยวตามหลังมาเอง
เล่นไว้เดี๋ยว
ห้าเจ็ดตามหลังห้าเจ็ดอาจารย์เป็นรอบเก้าหนึ่งแล้ว
กูไม่เอาจริงนี่เอาจริงกว่านั้นด้วยเนี่ยเลย
เอ้ยแปดหนึ่ง
ต้องครับเออ
แปดหนึ่งสิบสองแล้วจังหวะนั้นน่ะ
อันน่ะ
ล็อกตาแต่นี่ขึ้นแขนเลยเกม
สามเต้า ชนะนะ
อ่ะ
ไปเลยครับ
ไอ้มันมันจะที่รถแล้ว
ตีก่อนเลยเดี๋ยว ตรงนี้เอฟก่อน เลยบนนะนุ
อ่า
ตัดเร็ว
อ่า
รับแจมเลย
เป็นเหลืองเลยแล้ว
อ่า
ไอ้นั่น
รอรอรอนี่ตรงนี้ตรงนี้มาไหนวะ
สี่สามตรงนี้เลยเป็นเล่นเป็นเล่นกว่านั้น
โอ้ โอ้
เปิด
โอ้
ผมยังได้แค่แล้ว ได้แค่แล้ว
ว้าว
เฮ้ย
พี่เราถ้าแข่งกลางวันนี่ตายเลยบาง
วัดไหม
ว้าว
ผมไปเจอรายการอะไร
เฮ
การ
โอ้ย้นี่ไอ้นี่มามาไอ้นี่
ย
ไม่
เฮ้ยยังไงพี่
มาไป
ห้า
เร็ว
โอ้ ว้าวว้าว
เหมือนด้วยหรอ